สวัสดีครับพบกับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ช่วงนี้ก็กักตัวกักโรคอยู่บ้าน นะครับ ก็มีเมนูอย่างหนึ่งที่จริงๆแล้วทำง่ายมากครับ ถ้าใครเป็นคนโสดอยู่บ้าน ขอให้มีเตาไมโครเวฟเท่านั้นทำได้นะ หลายคนอาจจะชอบทานชีสนะครับ มีเห็นขนมปังชีสขายตามห้างหรืออะไรต่ออะไรจริงๆมันมี อย่างหนึ่งที่เราทำชีสไส้เยิ้มนะครับ ได้เองง่ายๆเลยครับ ใช้ขนมปังแซนด์วิชทั่วไปเนี่ยครับ หรือถ้ามีขนมปังอย่างอื่นก็ได้ นะฮะ แล้วก็มีชีสแผ่นนะครับ หรืออาจจะเป็นชีสอย่างอื่นแล้วมาตัดบางๆใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้ามีชีสแผ่นพวกนี้ก็มีตั้งแต่ เจ็ดสิบแปดสิบ ไปจนถึงร้อยกว่าบาทนะ แล้วแต่ ยี่ห้อแล้วแต่ประเภทนะครับ ตามห้างทั่วไปมีขาย เอาไปติดบ้านนะครับ หิวหิวกลางดึกทำขนมปังชีสแบบเยิ้มเลยนะ แล้วก็กินได้ภายในเวลาไม่ถึงนาทีนะครับ เราไม่ทำอะไรที่มันยากครับ ใครที่เขาทำเก่งก็ทำยากไป เอาง่ายๆกินแล้วมัน work อ่ะ ขนมปังใช้สองแผ่นนะครับ ที่ผมแช่แข็งเอาไว้ นะครับ ติดตู้เย็นคือขนมปังนี่เทคนิคอย่างคือฝรั่งชอบใช้เพื่อนฝรั่งก็สอนมาก็คือว่าเอามาแช่แข็งเอาไว้เสร็จแล้วเรามาเวฟอุ่นนิดนึงนะมันก็นิ่มแล้ว หรือเอามาตั้งไว้ให้มันนิ่มก็ได้ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เก็บได้นานยาวไม่ต้องกลัวหมดอายุ ตัดขอบออกครับ จริงๆจะไม่ตัดก็ได้นะ แต่ผมชอบรสชาติ แบบที่ไม่ตัดขอบมากกว่าเวลากินกับชีส ไม่งั้นมันจะเหมือนกับสะดุดกับตรงขอบนะครับ ชีสก็เป็นอย่างนี้ครับ เราก็ดึงพลาสติกออกแล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้นะฮะ จะซ้อนกันสองอันก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาซ้อนด้านล่างอันหนึ่งและด้านบนอันหนึ่งนะครับ พลาสติกมันก็จะดึงออกมาได้อย่างนี้นะครับ แล้วแต่ใครนะครับจะวางโปะอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมวางโปะอย่างนี้นะฮะ ซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะม้วนเข้าหากันครับ ผมพับเข้ามาอย่างนี้ฮะ มันก็จะเป็นซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะฮะ มี บางอยู่ด้านนอก แล้วก็ตรงกลางนี้จะชุ่มฉ่ำเยิ้มๆนะฮะ นะ เอามือกดลงไปหน่อยก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่รูปอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเวฟ ถ้ามันเกินเข้ามาหน่อยก็พับชีสใส่เข้าไปข้างในก็ได้ครับ ไม่ต้องพิถีพิถันครับ เดี๋ยวก็กินกันหมดละ ไม้ จิ้มลูกชิ้นอยู่นะครับ ก็มาปักไว้นะฮะ จริงๆแล้วเอาพวกไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ คือถ้าอยากให้ได้รูปอย่างนี้ แต่ถ้าไม่อยากให้ได้รูปอย่างนี้ก็เอามาแปะ แค่วางเป็นสี่เหลี่ยมตามปกติครับ แล้วก็ไปเวฟเท่านั้นนะฮะ นี่ครับไปเวฟมาแล้วครับ ก็ นี่ฮะ จริงไม่ต้องเอาไม้ใส่ก็ได้นะ แต่ว่า ระวังร้อนนะครับนะฮะ นี่ครับเวฟประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ จริงๆผมต้องใส่จานมากกว่า นะฮะ จะเห็นในนี้ผมจะฉีกให้ดูว่าชีสเนี่ยมันเยิ้มขนาดไหน นี่ฮะ ต้นทุนก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับเนี่ยฮะ ลง ลงทุนลงไปเนี่ยชีสเนี่ยมันเยิ้มขนาดไหนครับนี่ครับชีสทั้งนั้นนะ อ๋อ อร่อยมากครับ นี่ครับ กินอย่างเงี้ยง่ายๆแล้ว หิวเมื่อไหร่ทำใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับ นี่เวฟประมาณสัก อ่า ยี่สิบวินาทีนะครับ จะให้แค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบนะ ระวังข้างในมันร้อนนะครับ จะทำทีละแผ่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกความชอบเลย นี่ครับเอาไม้มาเสียบ พอดีซื้อลูกชิ้นมา ไม้เหลือนี่ครับ สุดยอด อืม ชีสขนมปังเข้ากันมากครับ แน่ว่าให้ตัดขอบออกก่อนนะครับรสจะได้เนียนขึ้นไม่สะดุดกับ รสขอบของขนมปังนะฮะตัดขอบขนมปังออกก่อน อืม ถ้าใครอยากได้ชีสแบบชีสเยิ้มเยอะๆเนี่ยนะฮะ ก็เวฟให้มันนานขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะได้อย่างนี้นะฮะนี่ฮะ ลองนึกภาพนี้มันยุ่นๆนุ่มๆร้อนๆเลยระวังนะครับข้างใน นะฮะ ร้อนนะครับหรือถ้าใครอยากให้มันหอมมากกว่านี้เนี่ย ตรงขนมปังเนี่ยทาเนยสดไปด้วย ก็จะหอมขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีความมันของชีสแต่ผมไม่มีเนยสดนะครับติดบ้าน ก็มีชีสนะครับ นี่ครับมันยุ่นๆแล้วก็ชีส ยืดอย่างนี้นะฮะนี่ครับ เท่านี้เนี่ยก็อร่อยแล้วครับแต่ระวังอย่างเดียวครับมันร้อนนะฮะ ถ้าใครมีเบคอนนะครับหรือว่าแฮมอยู่กับที่บ้านก็เอาไป เวฟกับไมโครเวฟสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ทำเหมือนเดิมครับเพิ่มนิดเดียว เพิ่มความซับซ้อนเข้าไปนี่ครับ เบคอนแล้วก็เอาชีสโปะลงไปครับ จะเอาแฮมก็ได้นะเอาอะไรก็ได้ครับง่ายๆเพื่อนฝรั่งเขาสอนไว้ว่า พวก ขนมปังเนี่ย กินกับอะไรก็ได้ครับเหมือนกับข้าวคนไทยกินกับข้าวกินกับอะไรก็ได้ฝรั่งก็กินได้เหมือนกันครับกินแบบนั้นนะฮะ เหมือนพิซซ่าเนี่ยใส่หน้าอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ ไฟแปดร้อยวัตต์ยี่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับ เราก็ได้ขนมปังชีสเยอะอันนี้ไม่ได้ม้วนเข้าเลยครับเป็นแบบเป็นแผ่นนะฮะ อ่านี่ครับเป็นแผ่น เอามาโปะแล้วข้างในก็มีเบคอนนะฮะนี่ฉีกให้ดู ความเยิ้มชุ่มฉ่ำนะครับกินก็ต้องกินกัน ตอนช่วงนี้ครับเป็นแบบอ่า เขาเรียกว่า ให้ลดระดับจากความลวกปากลงมานิดนึงนะฮะกำลังอร่อยเหมือนขนมครกนะต้องกินกันร้อนๆนะ ตั้งทิ้งไว้ไม่อร่อย นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อใครจะหาเมนูง่ายๆเนี่ย ไม่ถึงนาทีครับทำได้แล้วแล้วก็ชีสทั้งนั้นนะครับอร่อย ซื้อมาแบบนี้เนี่ยอร่อยกว่าใครจะลองเปลี่ยนเป็นชีสแบบอื่นก็ได้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับทำ อาหารให้กับไมโครเวฟครับทำง่ายๆกินแบบภาษาคนโสดอันนี้เพื่อนฝรั่งเขาก็สอนมา สวัสดีครับ